สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่น นั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรภปรนะครับที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2541นะครับผม พระบูชารุ่นนี้เนี่ยผมได้เคยนำเสนอในวิดีโอมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่เป็นขนาดหน้าตัก7นิ้วนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ วันนี้จะนำเสนอเป็นขนาดหน้าตัก5นิ้วเนื้อทองเหลืองเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ในหนังสือนะครับผมก็เป็นพระบูชารุ่นนี้นะครับผม นะครับแต่ ในหนังสือเนี่ยเขาตรงฐานพระทิพย์ไม่มีตาภปรของในหลวงรัชกาลที่9นะครับองค์ที่ผมนำเสนอเนี่ยมีนะครับคือรุ่นนี้เนี่ยมีการจัดสร้าง สองแบบนะครับทั้งแบบที่มี ฐานพระทิพย์มีตาพระปรมาภิไธยย่อภปรนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็แบบไม่มีนะครับอันหนังสือนี่คือแบบที่ไม่มีนะครับผม ด้านหน้าองค์พระก็แบบเดียวกันรูปแบบองค์พระแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ ตรงบริเวณ ฐานด้านล่างเนี่ยจะมีเขียนเป็นแปะ แผ่นทองเหลืองนะครับมีเขียนว่าพระพุทธโสธรนะครับ แล้วก็ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ แล้วก็ด้านหลังองค์พระเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีเหรียญ แปะติดอยู่นะครับมีรูปพระอุโบสถหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยจะเขียนพศไว้ว่า2541เป็นเลขไทยนะครับผมแล้วก็จะมีเขียนว่าใต้เหรียญเขียนว่าวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็มีลายเซ็นของ เจ้าวาดวัดโสธรขณะนั้นคือท่านพระพุทธิรังสีนะครับ แล้วก็มีหมายเลของค์พระตอกไว้ทุกองค์นะครับ ฐานกวงแบบนี้นะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับผม ก็รุ่นนี้จะผลิตวัดก็จะมีการตอก โค้ดรันหมายเลขประจำองค์พระอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูองค์จริงกันนะครับสักครู่นะครับ โอเค ครับ ก็ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็น พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2541นะครับองค์นี้มีขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยที่ผมเรียนนะครับมีทั้งมีการจัดสร้างทั้งฐานประทีปมี ตราพระปรมาภิไธยย่อภปรของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็มีทั้งมีกับแบบไม่มีนะครับผมแล้วก็ ขนาดหน้าตักที่ทางวัดโสธรจัดสร้างมีขนาดหน้าตักตั้งแต่3นิ้วนะครับ5นิ้ว แล้วก็7นิ้ว9นิ้วแล้วก็12นิ้วนะครับอันนี้วัดจริงนะครับ แล้วก็ เนื้อที่ทางวัดโสธรมีการจัดสร้างมีทั้งเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อทองเหลืองปิดทองนะครับแต่เนื้อสามกษัตริย์กับเนื้อทองเหลืองปิดทองเนี่ยผมไม่ค่อยเคยเห็นมากนักนะครับเห็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เฉพาะเนื้อทองเหลืองก็ค่อนข้าง หาดูไม่ง่ายเหมือนกันนะครับพอดีหยิบเจอองค์นี้เป็นขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นพระเก่าแล้วก็ราคาเช่าก็ไม่สูงมากมันหลักพันนะครับ ไม่ข้าม 7,000 เพราะนั้นก็น่าสนใจนะครับผม โอเคก็ที่เรียนนะครับองค์นี้ก็ ฐานมาทิพย์ด้านหน้านะครับก็มีตรา สัญลักษณ์พระปรมาภิไธยย่อภปรในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็ตรงฐานบริเวณด้านล่างจะเขียนคำว่า พระพุทธโสธรนะครับแล้วก็ วัดโสธรวรามวรวิหารนะครับไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ภาพสวยงามนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลัง ที่ผมเรียนด้านหลังก็จะมีเป็นตราวัดโสธรนะครับมีรูปพระบรมศพหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็มีพ.ศ.ที่ทางวัดโสธรจะสร้างพระบูชานี้ไว้คือเลขไทยนะครับ2541นะครับ และใต้เหรียญก็จะมีเขียนว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มีลายเซ็นเจ้าวาดวัดโสธรขณะนั้นคือท่านพระพุทธรังสีนะครับและที่ผมเรียนไว้ทุกองค์ จะมีการตอก หมายเลขประจำองค์พระนะครับองค์นี้เป็นเลขไทยนะครับ เลขไทย7077นะครับไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ฐานกวงนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับก็พบเห็นได้ ใน ตลาดพระเครื่องพระบูชาบ้างนะครับสำหรับคนที่ต้องการพระบูชาที่ ปีลึกพอสมควรออก2541ก็ ประมาณ20กว่าปีละ27 28 ปี27นะครับปีนะครับแล้วก็ราคาเช่าไม่สูงมากนะครับ โอเคครับผมก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับผมถ้า ใครสนใจ นะครับดูพระเครื่องพระบูชารุ่นอื่นทางร้านผมก็สามารถติดตามผมได้ที่เฟซบุ๊กของผมนะครับชื่อจริงผมเลยวรฤทธิ์เจริญลมนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับWORAIT แล้วก็ CHAROEN แล้วก็ ROM นะครับหรืออีก Facebook ที่ผมสร้างใหม่คือโจพระสธร8ริ้วนะครับนั้นลงทั้งพระเครื่องพระบูชาไว้นะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือทางเพจผมนะครับผมทำเพจไว้เพจก็ชื่อว่าร้านพระเครื่องโจพระสธรเมือง8ริ้วนะครับ โดยท่าน จาก Facebook ท่านลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจพระสธรเมือง8ริ้วก็ขึ้นแล้วนะครับหรือเข้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระสธรเมือง8ริ้วก็ขึ้นเช่นเดียวกันในนั้นผมลงไว้ทั้งพระเครื่องพระบูชานะครับ หรืออีกซอสหนึ่งที่คนติดตามผมทางนี้ก็เยอะมากคือเข้ามาเป็นเพื่อนผมในทาง LINE นะครับโดย LINE ID ผมคือ joseph.w นะครับ joseph.w นะครับเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับแล้วเข้ามาดูในโพสต์ LINE บูมผมที่ผมลงโพสต์พระไว้ทั้งพระเครื่องพระบูชาแบบเดียวทาง Facebook ทั้ง2เฟซแล้วก็เพจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอีก แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเพราะว่าทั้งว่า Facebook ทั้ง2 Facebook นะครับไม่ว่าวลิเจริญรมหรือโจพระสธร8ริ้ว หรือทางเพจผมและพระเครื่องโจพระสธรเมือง8ริ้วทางไลน์เนี่ยคุณก็ต้อง ไล่ดูยาวนะครับเพราะว่าผมลงพระไว้นะครับทั้งพระเครื่องพระบูชาเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นประมาณเกือบ300รายการนะครับ แล้วก็ลงไล่ดูมายาวเลยนะครับ ถ้าเป็นปีก็ข้ามปีเลยนะครับเกือบ300รายการนะครับ แต่ถ้าต้องการดูเป็นเพจกว้างๆนะครับดูง่ายๆเพจรวมๆนะครับก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง TikTok นะครับผมโจพระสธร8ริ้วนะครับในนั้นผมก็จะลง ภาพไว้นะครับทั้งพระเครื่องพระบูชาแต่ละช่องถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็ถ้ามีโบโชผมลงโบโชไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีอธิบายสั้นๆว่าเป็นพระบูชารุ่นไหนออกวัดโสธรปีไหนเนื้ออะไรนะครับ หรืออีกซอสหนึ่งก็คือผมได้เป็นสมาชิกของเว็บใหญ่เว็บหนึ่งก็คือเว็บท่าพระจันทร์นะครับเว็บนี้เป็นเว็บมาตรฐานมากนะครับมีร้านเช่าให้เช่าพระเครื่องมาตรฐานมากมายนะครับแล้วก็ผมเองเป็นหนึ่งในนั้นนะครับร้านนี้ผมเชื่อว่าถ้าคนสนใจในการเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นพระพุทธหรือพระเกจิต่างๆเนี่ยจะเข้าไปดูที่เว็บนี้เพราะเว็บนี้มาตรฐานมากๆนะครับทำอาทิตย์นะครับทางท่าพระจันทร์ทำร่วมกันนะครับ แล้วก็ในนั้นผมก็ ท่านก็เข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์รอเรือการันนะครับแล้วก็หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ท่าพระจันทร์ก็ THAPRACHAN นะครับเข้าท่าพระจันทร์นะครับแล้วลองมา search คำว่าโจพระสธร8ริ้วก็จะขึ้น ชื่อ เพจผมและเพจโจพระสธร8ริ้วนะครับและผมลงทางพระเครื่องพระบูชาไว้เช่นเดียวกันนะครับแต่เนื่องจากท่าพระจันทร์เขาจำกัดจำนวนรายการไว้100รายการและรายการละ4รูปผมก็ลงเต็มนะครับแต่เพียงแต่ว่าภาพที่ผมลงไว้ในทาง Facebook หรือทางเพจผมเนี่ยหรือทางไทม์ไลน์เนี่ยก็จะมีจำนวนมากกว่านั้นแต่ผมก็พยายามอัปเดตนะครับเพราะว่าแหล่งนี้ก็เป็นแหล่งที่คนดูเยอะนะครับลองติดต่อสอบถามมานะครับผม แต่ถ้าจะดูองค์จริงแบบนี้นะครับ ก็เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับร้านพระเครื่องโจพระสธรเมือง8ริ้วนะครับโดยท่านเข้า YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าโจพระสธรก็ได้นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ช่อง YouTube ผมโจพระสธรเมือง8ริ้วนะครับผมก็มี trick นิดนึงในการดูเพื่อง่ายๆนะครับก็คือเข้าไปที่ playlist ก่อนนะครับ และใน playlist เนี่ยผมแยกหมวดไว้เป็นหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชานะครับพระเครื่องผมก็ลงทั้งพระเครื่องหลวงพ่อโสธรหรือหน่วยงานอื่นจัดสร้างพุทธาภิเษกที่วัดโสธรนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่แล้วก็พระเนื้อทองคำนะครับของวัดโสธรนะครับผมเองเป็น collector คนหนึ่งของพระหลวงพ่อโสธรที่เป็นเนื้อทองคำนะครับแต่ว่าก็มีพอสมควรนะครับไม่ได้มีทุกองค์นะครับบางองค์เนี่ยรุ่นเก่ามากก็ หายากนะครับและราคาเช่าสูงมากๆนะครับ ส่วนพระบูชาก็ผมลงพระบูชาเยอะนะเพราะผมเองก็เป็น collector หนึ่งของพระบูชาผมเป็นคนแปดริ้วนะครับแล้วก็ ศรัทธาหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็ ชอบท่านทุกองค์นะครับถึงว่าไม่ว่าหน้าตักเล็กใหญ่นะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้ามีกำลังทรัพย์ ก็เช่าไปเรื่อยเลยนะครับมีหลักหลายร้อยองค์เลยนะครับผมแล้วก็ผมก็ ในช่อง YouTube เนี่ยผมก็ลงในหมวดพระบูชาเนี่ยผมลงตั้งแต่พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับปี 2497 มีขนาดหน้าตักเดียว5นิ้วตั้งแบบพศตรงพศโค้งนะครับ แล้วก็รุ่นที่ 2 คือ 2498 ก็ลงนะครับรุ่นที่ 3 ปี 2503 ก็ลง 2504 ก็ลงไว้ 2505 ก็ลงไว้ 2506 ก็ลงไว้นะครับ แล้วก็ 2508 ก็ลงไว้นะครับแล้วก็ 2509 ก็ลงไว้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ 2514 ทั้งแบบตาโบทั้งแบบใช้ตราวัด 2509 แบบบล็อกแรกแล้วก็แบบที่แก้ตาวัดเป็นพ.ศ. 2514 นะครับลงหมดจนถึงช่วง 15 ถึง 20 ก็ลงหมดเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ช่วงนี้เป็นน่าสนใจเพราะว่าพระพักตร์ท่านใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะว่าใช้บล็อกกับเดียวกันนะครับถึงปี 2520 นะครับแล้วก็ขนาดหน้าตักก็มีแค่สร้างแค่3 5นะครับแล้วก็มี5นิ้วกว่าๆเราเรียกว่า7นะครับแล้วก็มี7นิ้วกว่าๆเราเรียกว่า9 นิ้วนะครับในขนาดหน้าตักที่ใหญ่สุดที่ทางวัดโสธรจะสร้าง หลังจากปี 20 แล้วก็ถึงจะมี ขนาดตักวัดจริงและแบบองค์นี้นะครับคือ 3 5 7 9 แล้วก็มีเพิ่ม 12 นิ้วแล้วก็มีเนื้ออื่นเพิ่มด้วยเพราะสมัยก่อนสร้างแค่เนื้อทองเหลืองกับเนื้อสามกษัตริย์แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีการสร้างเนื้ออื่นๆทั้งแบบกระเบื้องคาโบสถ์ทั้งแบบเนื้อกระเบื้องเบญจรงค์เกสรดอกไม้นะครับเนื้อแบงค์นะครับ แล้วก็วัสดุโลหะอื่นเป็นเรซินอื่นนะครับแล้วก็รวมทั้งเนื้อทองเหลืองก็มีเพิ่มเป็น ทองเหลืองปิดทองด้วยนะครับโอเคครับในเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามติดต่อมือถือผมได้ที่ 0818607372 นะครับหรือเข้าแวะมาคุยที่ร้านผม ไม่ไกลทางวัดโสธรนะครับ ที่เมเจอร์ซินเพคบิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปกติถ้าเช่าพระบูชาหรือพระเครื่องรุ่นใหม่ๆก็ที่วัดโสธรเลยนะครับมีให้เช่าตลอดนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆกว่านั้นนะครับทางวัดยังไม่เจ้าหน้าที่สถานครับยังแนะนำให้มาที่ร้านผมที่เมเจอร์เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็พาครอบครัวนะครับมากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่8ริ้วนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แล้วก็ ใน8ริ้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนอกจากวัดโสธรแล้วก็มีวัดอื่นอีกที่โบราณสถานอีกมากมายเลยนะครับลองเช็คที่ Google ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็พาครอบครัวมาครับมาทานอาหารอร่อยๆนะครับทั้งในตัวเมืองถึงนอกเมืองนะครับหรือบริเวณริมแม่น้ำบางปะกงนะครับแล้วก็ แวะซื้อของฝากนะครับแปดริ้วไม่ผิดหวังนะครับทั้งของทานทั้งของฝากอร่อยมากๆนะครับผมโอเคในเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับขอให้องค์หลวงพ่อพระโสธรคุ้มครองให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ